เช้านี้บรรยากาศคึกคักนะครับ บริเวณปั้มน้ำมันครับ รถรอเติมน้ำมันกันเยอะเลยครับ หลังจากเมื่อวานนะครับ ดีเซลปั๊มนี้ครับหมดครับ เรามาดูราคาน้ำมันวันนี้ครับ PT Max ดีเซล B7 32.41 นะครับ
สาวผู้สาวหน่อยไปไถนาอยู่ไหน
อ้าว โอ้ สาวไถนา เก่งกว่าเราอีกขับไม่เป็นเลย
ไถเองเลยเหรอ
โอ้ยเก่งกว่าเราอีก
ที่บ้านไหนครับ เอายาวร่ม เอาคนเดียวเหรอ แล้วพ่อเนี่ย พ่อเสียรถแล้ว
อายุบ้านย่างก็ได้มาเติมอยู่นี่ ก็ได้มาเติมน้ำมันอยู่นี่ อ๋อ
เราพ่อก็ท่านเสียก็มีรถอยู่ไหมหรอ เก่งนะ
เก่งเก่งกว่าคนไทย ธรรมดาที่ไหน50แรง ทีมงานต.ทรัพย์รุ่งเรืองนะครับ แวะเติมน้ำมันก่อนออกงานครับพอดีเจอน้องเขา มาเติมน้ำมันนะครับ ขับรถไถเองด้วย สุดยอดเลย เรายังขับไม่เป็นเลยครับ แน่นอนจริง157แล้ว โอ้ 5,000 กว่าแล้ว เหมือนเดิมครับ1,000แมคโครนะครับเติมน้ำมันเช้านี้185 ลิตร โอ้ 6,000 บาท 11,000 บาทครับเช้านี้เถ้าแก่บอกขนหน้าแข้งไม่ร่วงครับ
มันแป้งแต่พอตัดมันก็ออกแล้วมันจะเอาพวก
ออปติมัสเติม1,000ครับ30 ลิตร ไปครับเราจะไปแล้วปล่อยให้เถ้าแก่จ่ายตังค์ไปครับ วันนี้พิกัดเราน่าจะอยู่ที่บ้านจันหอมนะครับ ทุ่งกุลานาหนองไผ่เช่นเดิมครับ ก็ฝากติดตามผลงานทีมงานต.ทรัพย์รุ่งเรืองด้วยนะครับ สนใจขุดสระ ขุดโคกหนองนาปรับที่ถมที่นะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวได้ตาม Facebook ต.ทรัพย์รุ่งเรือง Channel ส่วน YouTube ก็ ต.ทรัพย์รุ่งเรือง Channel เช่นเดียวกันครับ
ครับก็ปิดท้ายคลิปนะครับในการพาเจ้าร็อกกี้ช้างน้อย เข้าอู่ซ่อมครับ
ไป repair ครับ เฮ้ยไม่ใช่ repair
ไม่ปกติแล้วครับ
ไป up size เหรอ อาการเป็นยังไง
อาการกินน้ำมันเครื่อง
เครื่องฟิตสตาร์ทไม่ติดง่าย
เครื่องก็สตาร์ทติดอยู่แต่ว่ากินน้ำมันเครื่องมากเลยวันละหลาย
กินน้ำมันเครื่องครับ อาการนี้
เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูควันออกเยอะมากเลย
ยังไม่ได้เบิ้ลนะครับรอบเดินเบานะ ส่งเจ้าช้างน้อยไปหาหมอครับฟิตเครื่องใหม่ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ต.ทรัพย์รุ่งเรืองชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ